ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ mynaliga Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา รีวิว นาฬิกา เขาเรียกว่าอาจจะเป็น King of Seiko สายสปอร์ตนะครับ นั่นก็คือตัว SEIKO Monster นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าสีฟ้านะครับ ในตลาดตอนนี้ก็ หายากมากๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีใครปล่อยกันสักเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าจะอยู่ใน พวกนักสะสมกันซะส่วนใหญ่นะครับผม ตัวนี้ เป็น Blue Monster Limited Edition นะครับ รหัสรุ่นก็คือ SKZ 213 นะครับ แล้วก็ เป็น Limited Edition นะครับ ซึ่ง Limited ตัวหน้าสีฟ้าเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 2 ล็อตนะครับ ล็อตแรกก็จะ print number ไว้ที่ฝาหลังนะครับ ก็ ล็อตแรกเนี่ยผลิตออกมา 942 เรือนนะ ล็อตที่ 2 เนี่ย จะไม่ปริ้นฝาหลัง number แล้วนะครับ อันนี้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็เอามาจาก ตัว เขาเรียกเป็นโบชัวของ Seiko Monster นะครับ ที่เขาแจกให้กับทางร้านก็คือประวัติของ Monster เนี่ยตั้งแต่ Gen 1 มาเลยนะครับ ที่เป็น Limited นะครับดำส้มจนมาถึง ตัวสุดท้ายน่าจะเป็น Snow Monster นะครับ อันนี้คือเขาทำมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดยังไงเนี่ย ก็อันนี้ผมก็เอามาจาก ใบโบชัวนะครับของ Monster ทั้งหมดนะครับผมจาก Seiko Thailand นะครับ เราอ้างอิงจาก Seiko Thailand แล้วกันเนาะ เผื่อเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับ อาจจะมีข้อมูลที่มันแตกต่างจากผมก็อันนี้ผมอ้างอิงของ Seiko Thailand ไว้ก่อน นะครับผม อ่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น เครื่อง 7S นะครับ 26 นะครับ เป็น นาฬิกาอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ หน้าปัดสีฟ้านะครับ ตัวเรือนและสายเนี่ยผลิตจาก Stainless Steel นะครับ เป็นไงครับสภาพ สวยงาม อันนี้ผมก็เก็บไว้แหละ เอาไว้ใช้เองด้วยเก็บไว้ด้วยแต่จริงๆไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีนะครับ ไม่ได้ใช้อยากจะปล่อยก็ ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมก็ยินดีรับนะครับ ตัวนี้กระจกเนี่ยเป็นกระจก sapphire นะครับ แล้วก็สามารถกันน้ำได้ถึง 200 เมตรนะครับ ตัว Seiko Monster ตัวใหม่ๆเนี่ยจะไม่ได้ใช้รหัสเครื่องตัวนี้นะครับ จะเป็นรหัส 4R ตัวนี้เป็นตัวเก่าเนี่ยก็จะใช้รหัส 7S กันอยู่ นะครับ ซึ่ง ไม่สามารถแฮกเข็มวิได้ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู เห็นไหมครับ ถ้าเกิดดึงมาปั๊บ ดึงเม็ดมะยมออกมาสุดเนี่ยก็ เข็มวิยังวิ่งอยู่ นะครับ แล้วก็ เข็มวิยังวิ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ แฮกไม่ได้ นะครับ เม็ดมะยมก็อยู่ที่ 4 นาฬิกาแล้วก็ที่ 3 นาฬิกาเนี่ยก็บอกสัปดาห์และวันที่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เจ้าตัว Monster เนี่ยมีพรายน้ำเนี่ยของเขาดียังไง เดี๋ยวลองดูนะครับ เป็นไงครับ แจ่มแจ้งเหมือนเปิดไฟไว้เลย สำหรับ ตัว Monster นะครับ พรายน้ำเขาเนี่ยแบบ สุดยอดจริงๆนะครับ ตัวของ SEIKO เนี่ย นะครับ ก็ ขนาดตัวเรือนนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความหนาเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 42 มิลนะครับ นี่ 42 มิลโดยประมาณนะครับ แล้วก็หนาอยู่สักประมาณสัก 13 มิล นะครับ หนาอยู่ 13 มิล หัวสายก็อยู่ที่ เท่าไหร่ 20 มิลนะครับ ซึ่งนาฬิกาตัวนี้ ผลิตมาตั้งแต่ปี 2005 ปีที่ผมพูดอยู่เนี่ยก็ปี 2021 นะครับ ปี 2021 ก็กี่ปีแล้วล่ะ 15 16 ปีแล้ว มันก็ยังเดินอยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องหมั่นเอามา ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ maintenance มันก็คือการเอาไปล้างเครื่องหยอดน้ำมันใหม่อะไรงี้บ้างนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เพราะว่า นาฬิกา 20 กว่าปีเนี่ยมันก็ต้องมีการ maintenance เหมือนรถนะครับ ก็ต้องยังต้อง ถ่ายน้ำมันเครื่องบ้างนะครับ เหมือนกันครับนาฬิกาก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าจักรเนี่ยมันทำงานตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดเราใส่เนาะ นี่คือฝาหลังนะครับ เป็นฝาเกลียวฝาทึบนะครับ แล้วก็สลัก number ไว้ ถ้าสังเกตดีๆ ไม่ทราบเห็นไหม เห็นไหมครับ สลัก number ไว้ นี่เลย เรือนนี้ก็เป็นเรือนที่ 5 เป็นเลขตัวเดียวด้วยหายากสุดๆนะครับ สวยมากสำหรับผมเนี่ยผมก็เลยเก็บเอาไว้ นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครเป็นสายสะสม SEIKO Monster สีน้ำเงินนะครับ ไม่ใช่สีน้ำเงินกี่สีก็ได้หลากหลายสีก็ได้ก็ถ้าเกิดเบื่อแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ ก็เอามาขายผมก็ได้นะครับ ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิว SEIKO Blue Monster นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากครับ